Crushed heart chained to rhythm and blues, forgetting your name with every move. I'm broken, but all I wanna do is dance, dance through it, dance, dance through it. I was stuck running through emotions that you left behind. Put on that dress inside my closet that you never liked. Oh, I'm not.
สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำนะครับ เป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เหลือราคารถเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีชุดแต่งรอบคัน หรือจะเอาแบบคันนี้เลยก็คือจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้กับคุณลูกค้า เดี๋ยวคนนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าด้วยรุ่น XL Plus ที่จัดโปรโมชั่นอยู่นี้ ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง แล้วก็สำหรับคันนี้แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ
But all I wanna do is dance, dance.
ครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ XL Plus มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ สำหรับด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ตัวอักษรนี้ก็จะทำเป็นสี two-tone สีดำขอบแดงนะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุด เราเลือกสีได้นะครับ สีขาวหรือว่าสีส้ม พร้อมกระจังหน้าที่จะมีขนาดใหญ่มาพร้อมกับครอบไฟหน้าสีดำให้กับคุณลูกค้า ซึ่งไฟตัวนี้เป็น Multi Reflector แล้วนะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ สำหรับบนฝากระโปรงผมมีการติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่สี two-tone ให้กับคุณลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นสีแดงนะครับ ตัดด้วยขอบดำแล้วก็ทำเป็นโลโก้รูปม้าสีแดง ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ พอติดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัดกับพื้นผิวของตัวรถสีขาว ดูมีเอกลักษณ์มากเลย มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วพร้อมหมุด รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วย เดิมจะเป็น ล้ออลูมิเนียมอลลอย สิบหก นิ้วนะครับ ของโรงงาน คันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นแม็กของแวมไพร์ให้กับคุณลูกค้าขีดเงิน มาพร้อมกับยางขนาด สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็มีการติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยให้กับคุณลูกค้านะครับ ซึ่งมือเปิดตัวนี้เป็นสีดำด้าน รับกับตัวเบ้ามือที่ผมเปิดให้ด้วยนะครับ ตัวเบ้ามือผมก็ทำเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ มีตัวอักษร Ranger ตรงรุ่น ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ มีติดตั้งกันสาดประตู สี่ ชิ้น เผื่อช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนนะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้งาน บนหลังคาผมติดตั้งตัวราวหลังคาสีดำให้กับคุณลูกค้า เพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตด้วย สำหรับบริเวณตรงฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งตัวปิดครอบฝาถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้า สำหรับตัว XL Plus คันนี้เป็นรถทรงสูงนะครับ มีบันไดข้างจากโรงงานพร้อมนะครับ กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านท้ายกระบะนะครับ มีบันไดเหยียบเพื่อหยิบสัมภาระจากท้ายรถมาให้ด้วยนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ไฟท้ายผมติดตั้งตัวครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยทำให้ไฟท้ายเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สำหรับรุ่น XL Plus ได้ฝาท้ายที่มีไฟเบรกดวงที่สามมาแล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี ก็จะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนนะครับ มองเห็นได้ชัดในระยะไกลนะครับ สำหรับคันนี้จะมีจัดโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ อย่างคันที่เห็นตามคลิปก็ฟรีดาวน์นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณลูกค้า พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลย สนใจทักมาได้เลยนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นกระบะแคปเปิดได้นะครับ เปิดได้กว้างเกือบเก้าสิบองศา เปิดได้ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารหรือว่าผู้ขับขี่นะครับ ภายในการออกแบบดีไซน์ก็ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางที่มีการตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต จอกลางนะครับ เป็นแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เมนูภาษาไทยเป็นแบบทัชสกรีนด้วย เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ เผื่อเราเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็สามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็ยังหาตำแหน่งรถได้จากมือถือ มีเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็รวมทั้ง Bluetooth ด้วยนะครับ จอเรือนไมล์นะครับ เป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับ เมนูภาษาไทยแล้วนะครับ ขนาด แปด นิ้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบานะครับ ปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้นะครับ และที่พวงมาลัยยังมีมัลติฟังก์ชันเรื่องเครื่องเสียงมาพร้อมนะครับ มีปุ่มปรับตั้งค่าที่เรือนไมล์ได้ด้วยนะครับ คันนี้ได้กุญแจเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ คนขับปรับกดแบบ one touch ได้นะครับ ขึ้นลงกดแค่ครั้งเดียวได้เลยนะครับ ที่เท้าแขนเป็นแบบ soft case นะครับ และที่เปิดประตูออกแบบดีไซน์ซ่อนอย่างมิดชิด แล้วก็ได้อย่างลงตัวด้วย คันนี้ได้ไฟหน้าอัตโนมัติแล้วนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่นทรงสปอร์ตนะครับ ระบบความปลอดภัยคันนี้ก็จะมีทั้งแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องเบรก เอ บี เอส มีมาพร้อมนะครับ ระบบเบรก เอ บี ดี นะฮะ ระบบกระจายแรงเบรกมีมาพร้อม มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะครับ อี เอส พี ที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็เพิ่มเติมเบาะแคปให้กับคุณลูกค้า และที่ออกแบบดีไซน์ที่นั่งตอนหลังก็จะมีที่วางของให้นะครับ แล้วก็จุดชาร์จไฟด้านล่าง
But all I wanna do is
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus คันนี้กับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับหรือลูกค้าเลือกรับเป็นออกรถใช้เงินเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีชุดแต่งรอบคัน หรือจะเอาแบบคันนี้เลยก็ได้นะครับฟรีดาวน์นะครับสำหรับผู้ลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มคุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญกับผมได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่ผมนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
Crushed heart chained to rhythm and blues, forgetting your name with every move. I'm broken, but all I wanna do is dance, dance through it, dance, dance through it. I was stuck running through emotions that you left behind. Put on that dress inside my closet that you never liked. Oh, I'm not saying you didn't hurt me. Crushed heart chained to rhythm and blues, forgetting your name with every move. I'm broken, but all I wanna do is dance, dance through.